สบายดีพ่อเม่พี่น้องตอนเสาร์เนาะตอนนี้ก็ได้เดินทางมาหอเซโนพี่น้องเพราะว่าเขาก็สิกับเมืองอ,อัสพรพี่น้องเลยสิกบเมืองดำนาเนาะเพราะว่าหน้ากับท่านเหลวเดินทางบรรยากาศเนมเสาร์พี่น้องสมนุนกันเนาะตอนนี้ก็อยู่ปัมปตททอยู่หานศรุส,รสิวินอยู่เซโนพี่น้องเลยเดี๋ยวสิภาพพี่น้องอย่างรอชมบริเวณภายในเซโนกันเนาะ สบายดีพี่น้องนะตอนนี้ฮาก็อยู่ซีนโนตอนเสาร์พี่น้องอยางมาเช้าเนะาะฮาก็อยู่หานสะดวกซึ้งหานเชฟเนาะ ก็ถือว่าบรรยากาศงามเสากับผู้คนยังบ่คอยดวงคอยไลายนาะพี่น้องเนาะอยู่เซโนเนาะถ้าสวยจะน้อยกะผู้คนกับเออดอกพี่น้องเอ้ยจ้าคนมาแต่แซ่แต่ยาอยู่เซโนนี่อีกยามมันก็เป็นแหล่งบอลเศรษฐกิจในพี่น้องอยู่เซโนนี่ยสะพอดลดสินค้ารถพ่วงระวังสามประเทศเนี่ยกะไลพี่น้องระวังพี่น้องทางประเทศไทยพี่น้องทางเวียดนามพี่น้องทางจีนเอาเนาะ กระท่วงกระหลวงหลายเนาะสีสวยๆตอนนี้กะดอพวงกะมีอยู่กระจอดักเาเนาะพี่น้องอยู่เนนี่ สบายดีตอนเศร้าเนาะตอนนี้ก็อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องออกมาหน้าเนาะออกมาโลก,กาะด,ดำหน้าพี่น้องเนาะเพราะว่าหน้าเป็นยังบุตรท่านแหลวพี่น้องยังขาดหน้าอยู่พี่น้องเลยอ่ะทักทายสบายดีพ,พ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สกู่สุขเด้อพี่น้องเด้อมีพาพี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่ไห้อยู่หน้านพี่น้อง อย่ให้ยาน้ากัสะดวกสบายได้พี่น้องเลยมักม่วงกัเอย่าเบิดเลยมาบนนาตากาก่อนพี่น้องโอ้ดำไหมจกัน สบายดีเด้อพี่น,น้องเ c ซีสบายดีตอนเช้าพี่น้องออกมาหน้าพี่น้องกันลกกาพี่น้องมาเบิ่งก่าไปตาลกง่ายอยู่บ้ง หนาบัดหนาบุ้มีหนามพี่น้องเอ้ยหน้ากระจอกก็มีหนามปะบุ้มหนามบุ้มีเพราะเจ้าผู้ดำในสิเลออะไรเท่านันนา้นลำนานตกกาพุตาหนึ่งเดือ ก็อาคือบุญจากงามเปไหก็เาขาตีเตียวก็คืออยากเดงเดงแต่น,นะไรทีไม่ตาขเขาอยาง này giọt này cho tụt ngày mua lưu khối cắt đâm mạnh lên hai giọt này giọt khẩu vẫn bộ đâm mạnh tất cả những ta song มันตะกาสามตาไปได้ตีเก่าส้มสองแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามนี่เด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเดอ้อฝากก็ไลก์ก็แช่นะอากาศกระชิ่มคึม้นขึ้นฝ่าคึาน้คนฝนฝนก็บตกหน้า,นนนา,ก,านก็บ่มีนามตักเอาหนามก็บริขาดได้เลย คุกผูมีน้ไว้ชิดูดนะม,มาน้าไม่ใช่มาดูดดำดูดน้ำอยู่หวยแปลกเ่ย mungkin kabar dah. Ini rumah.

รับพี่น้องเจอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็สบายดีพี่น้อง